นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะณโอกาสบัดนี้ เราจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา เพื่อเป็นเครื่องโสดสงองค์ศรัทธาบารมี ที่เราท่านนิสราธานะบดีทั้งหลายได้ตั้งใจกันมาบำเพ็ญกุศลบุญญาราศี ขอให้เหล่าพุทธบริษัทผู้มีศรัทธาเลื่อมใส เห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนาที่องค์เสด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงเมตตาอุบัติเกิดขึ้นในโลก ยังประโยชน์ต่อมนุษย์และเทวดานางฟ้าพรหมมากต่อมาก ทำให้ท่านเหล่านั้นพากันพ้นจากอำนาจกิเลสตัณหา และสิ่งที่ยึดมั่นหมายมั่นว่าเป็นความสุขที่มันแปรปรวนเปลี่ยนไปหาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้ จนไม่สร้างสิ่งที่เป็นอกุศลกรรมใดๆ ท่านทั้งหลายก็จึงพากันไปเสวยความสุขบนแดนนิพพานมากต่อมาก หนทางที่องค์เสด็จพระบรมโลกนาถทรงตรัสล้วนแล้วแต่เป็นสัจจะคือความเป็นจริง เราพุทธบริษัทชายหญิงทั้งหลาย จึงได้พากัน พยายามที่จะศึกษาและเพียรพยายามที่จะทำความเข้าใจในคำสั่งและคำสอนขององค์เสด็จพระชินวรบรมศาสดา ถือว่าความตั้งใจเพียรของเธอก็ดี ความมุมานะที่จะปฏิบัติดีปฏิบัติให้เกิดความชอบขึ้นมาในใจของเธอก็ดี เป็นสิ่งที่ เป็นกุศลใหญ่ เรายังโชคดีว่ายังมีพระพุทธเจ้าเสด็จมาอุบัติเกิดขึ้นในโลก ทรงแจกแจงสิ่งที่เป็นความจริงที่เราก็ประสบพบเจออยู่แล้ว เพราะเธอไม่ทราบว่าอะไรเป็นเหตุแต่องค์เสด็จพระบรมโลกเชษฐ์ทรงรู้ถึงเหตุ พระพุทธเจ้าทรงรู้กระจ่าง ชาติหนึ่งที่พระพุทธเจ้าได้อุบัติเกิดมาในโลกจึงทำให้คนที่อยากจะรู้อยากจะเข้าใจอยากจะหลุดพ้นพากันได้ยินได้ฟังพระกระแสพระสัทธรรมเทศนาจากองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงหูตาสว่าง เลยทราบว่าอ๋อนี่เราได้กระทำมาแต่การก่อนเรากระทำความชั่วมาแบบนี้ เราจึงต้องมารับผลแบบนี้ไม่สามารถจะหลีกพ้นความชั่วที่เราทำมาได้ นั่นคือสิ่งที่คนทั้งหลายไม่อาจจะกระทำได้ด้วยตัวของตัวเองแต่องค์เสด็จพระบรมโลกเชษฐ์ทรงตรัสว่าเธอจงปฏิบัติตามนี้เถิดแล้วเธอจะพ้น เธอจงเอาชนะความอยากได้ของเธอด้วยการให้เถิด เธอจงทำลายความโหดร้ายในใจของเธอด้วยความมีเมตตากรุณาเถิด เธอจงทำลายความหลงไหลใฝ่ฝันของเธอด้วยการหยุดใจของเธอให้สงบลงไปบ้างเถิด เธอจะสามารถรู้และเข้าใจในสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลทั้งหมดได้ไม่ยาก ความรู้เหล่านี้ไม่ใช่ใครจะเอาความรู้มาให้เราแล้วเราจะรู้ได้เหมือนอย่างที่คนเขาบอก มันจะรู้ได้ก็แต่เมื่อเธอ มีใจมีชัยชนะกับความโลภของเธอแล้ว มีชัยชนะกับความโกรธของเธอไปแล้วหรือมีชัยชนะกับความหลงของเธอไปแล้ว ถึงเราจะชนะไม่ตลอดรอดฝั่ง คือตลอดชีวิตแต่เธอก็ชนะในบางครั้งบางเวลาที่เธอต้องการที่จะเอาชนะมัน ช่วงเวลาที่เธอเอาชนะมันได้ดังบางครั้งบางเวลาช่วงนั้นน่ะเธอจะมีนิสสัมมักกรณังเสยโย เธอจะมีสติในการไข้ครวญพิจารณาในสิ่งที่เธอจะกระทำต่อไปว่ามันควรมันดีหรือมันไม่ดีมันเป็นคุณหรือมันเป็นโทษมันเป็นสุขหรือมันทำให้เราเป็นทุกข์มันเบียดเบียนคนอื่นหรือว่าเป็นการเกื้อกูลคนอื่นให้เขามีความสุขเธอจะรู้ด้วยตัวของเธอเอง อย่างนี้ที่ท่านบอกว่าเป็นปัจจตัง แต่ความรู้เหล่านี้มันเกิดจากการที่เธอปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าว่าเราว่างจากความโลภชั่วขณะจิตหนึ่งเวลาหนึ่ง เราทำใจให้ว่างจากความโกรธชั่วขณะจิตหนึ่งเวลาหนึ่ง เราทำใจให้ว่างจากความหลงไหลใฝ่ฝันชั่วขณะจิตหนึ่งเวลาหนึ่งต่างหากล่ะ ความรู้ยิ่งที่เรียกว่าญาณอันเป็นเครื่องรู้ที่เรียกปัญญาปัญญาญาณ มันจะหลุดขึ้นมาผุดขึ้นมาในใจของเราเองโดยไม่ต้องมีใครมาสอน พระองค์ทรงสอนให้เรานะปฏิบัติในหนทางที่เอาชนะ การละความโลภสอนให้เรารู้จักการให้ทานตั้งแต่ทาสทานสหายทานสามีทานสอนให้เราใช้กำลังใจในการให้ทานตั้งแต่กำลังใจต้นกำลังใจท่ามกลางที่เรียกว่ากำลังจะเข้าสู่กำลังใจเข้มข้น หรือถึงกำลังใจขั้นปรมัตถบารมีคือเข้มแข็งแล้ว ทรงแนะนำหนทางว่าเราจะต้องประกอบไปด้วยมีพรหมวิหารสี่ให้เป็นนิจเราจะต้องทรงจิตใจของเราในอิทธิบาทสี่มีความใจจดใจจ่อขยันหมั่นเพียรและก็พอใจที่จะกระทำว่าถ้าทำได้ แม้ชั่วขณะเวลาสั้นๆเราก็จะมีญาณเป็นเครื่องรู้ด้วยตัวของเราเองว่าเราควร จะทำใจอยู่กับเรื่องต่างๆด้วยความคิดเห็นอะไร ความรู้ความเห็นอย่างนี้มันเกิดขึ้นด้วยตัวของเรา และสิ่งที่มีความสำคัญในการประหัตประหารความชั่วได้อย่างเด็ดขาดคือปัญญาญาณก็เช่นเดียวกัน เธอก็ต้องว่างจากความโลภความโกรธและก็ความหลง หนทางที่ทำให้เธอสามารถปฏิบัติเพื่อละโลภโกรธหลงได้พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนเธอ ทรงแนะนำวิธีการปฏิบัติเพื่อให้เธอเอาชนะความโลภความโกรธและก็ความหลง ทรงสอนให้เธอน่ะถ้าจริตของเธอเป็นแบบนี้เธอควรจะระงับสิ่งที่เป็นอุปสรรคของการทำใจของเธอไม่สงบด้วยการปฏิบัติคิดพิจารณาอย่างนี้ ก็มีในอุทุมพิกาสูตรอย่างนี้ก็มี ความรู้ทั้งหมดเหล่านี้หลวงพ่อท่านเมตตาถ่ายทอดในข้อวัตรปฏิบัติที่องค์เสด็จพระทรงสวัสดีโสภาคทรงได้ตรัสแนะนำเพื่อเป็นหนทางในการอะไรยับยั้งอารมณ์โลภ ยับยั้งอารมณ์โกรธอารมณ์หลงของเรา เพราะรู้ว่าใครก็ตามจิตดวงใดก็ได้ ถ้าเธอสามารถระงับอารมณ์ชั่วสามประการได้ญาณอันเป็นเครื่องรู้มันก็จะผุดขึ้นมาเอง อะไรควรทำไม่ควรทำมันก็ปรากฏรู้ขึ้นมาเอง สิ่งที่องค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นที่พึ่งแห่งเราก็เพราะว่าทรงทำให้เราเนี่ยรู้จริงรู้แจ้งขึ้นมาด้วยตัวของเราเอง ถ้าหากเราไม่มีข้อวัตรปฏิบัติด้วยคำแนะนำใดๆจากพระพุทธเจ้าเราก็คงจมอยู่ในอารมณ์ที่โง่เขลาเบาปัญญาอย่างนี้ นั้นนิสสมกรณังเสยโยมันจะเกิดขึ้นเอาตอนไหน มันก็ต้องตอนที่จิตเราว่าง จากความชั่วคือโลภโกรธหลงถูกไหมล่ะ ฝึกใจเราว่าไอ้สิ่งที่เราโลภมีอยู่เราก็เอาชนะด้วยการให้ สิ่งที่เรายังเก็บเกี่ยวในความไม่ชอบใจใครต่อใครอยู่มากเธอก็จงเจริญเมตตา เจริญกรุณา สิ่งที่เธอยังมีความหลงไหลใฝ่ฝันอะไรเธอก็หยุดภาวนาบ้างและลองมองความจริงเสียบ้างอย่างน้อยก็เห็นความตายเป็นความจริง ลองค่อยๆชำระสาสางใจของเราดูสิ เวลาเธอทำใจชำระสิ่งนี้ไปได้ว่าสิ่งของเธอตอนนี้บริสุทธิ์ทานของเธอเนี่ยยินดีที่จะให้ทุกคนให้มีความสุขเสมอเช่นเดียวกับเธอใจของเราตอนนี้มันมีความตายรออยู่เบื้องนี้เบื้องหน้าก็ได้เราไม่ต้องไปอยากได้อะไรตอนนี้มันหรอกพอเธอพิจารณาสามอย่างขึ้นเธอฟังหลวงพ่อเธอ ฟังอะไรก็ได้ที่เป็นธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเธอจะคิดได้เข้าใจได้มันจะมีความรู้ผุดขึ้นมาในใจของเธอขึ้นมาเอง ไม่ว่าท่านจะสอนเรื่องอะไรในข้อวัดปฏิบัติแบบไหนเรื่องราวที่ท่านเล่าเป็นพระสูตรอะไรก็ตาม หรือพรรณนาความทุกข์ให้เธอได้พิจารณาตามเธอก็จะเข้าใจได้ง่าย ในการปฏิบัติในตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าทรงตรัสว่านิสสัมมกรณังเสยโยใคร่ครวญซะก่อนลงมือทำ คือการใคร่ครวญจิตใจของเราในเวลาที่จิตเราว่างจากโลภโกรธหลงเนี่ย เราจะทำอะไรลงไปเนี่ยมันก็จะทำด้วยความเข้าใจความเป็นจริง ทำด้วยการยอมรับนับถือกฎของธรรมดาได้ทำด้วยความเมตตากรุณาออกมา มันก็จะเป็นสิ่งที่เธอเนี่ยมีความสุขกลับมาในขณะที่เธอทำมันลงไป ถูกไหมล่ะ นั้นที่สุดแห่งการที่เราได้แสดงพระธรรมเทศนา ที่เราพุทธบริษัททั้งหลายผู้มีจิตใจศรัทธาในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จงตั้งสติระลึกนึกถึงสิ่งที่เป็นความเป็นจริงที่พระองค์ทรงตรัสและจง กลับมาทบทวนไข้ครวญพิจารณาแล้วก็พิจารณาอีก พิจารณาจนกว่าเธอจะทราบว่าสิ่งที่พระองค์ทรงได้ตรัสเนี่ยเป็นคือความจริง ว่าสิ่งที่เราหมกมุ่นอยู่ในชีวิตของเรามามากมายคิดหลงผิดเห็นผิดหรือกระทำสิ่งที่เกิดโทษต่อเราทุกวันเนี่ยเพราะเราไม่เคยยั้งอารมณ์ทั้งสามอย่าง มันจึงทำให้ความรู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งที่จะเป็นทางไปสู่ความสุขกับเรามันจึงถูกตัดออกไปเสีย แต่เมื่อไรที่เราได้ลองปฏิบัติตามดู พิสูจน์ดูว่าที่พระพุทธเจ้าตรัสให้ทำอย่างนี้อย่างนี้เราจะเกิดความรู้ยิ่งขึ้นมาจริงไหม เราจะมีความสุขดีกว่านี้จริงไหม ของอย่างนี้มันพิสูจน์ได้ด้วยตัวของเธอเองความรู้ทั้งหลายที่เกิดขึ้นในใจของเธอมันเป็นความรู้ของเธอเขาเรียกปัจจตังรู้ได้เฉพาะตัวของเธอ แล้วเป็นความรู้ที่เธอจะเอาไปให้คนอื่นก็ไม่ได้ เธอให้ได้แต่ทางที่พระพุทธเจ้าบอกว่าทำอย่างนี้ที่เอาชนะความโลภ เธอจงทำอย่างนี้ที่เอาชนะความโกรธเธอจงปฏิบัติอย่างนี้ที่เอาชนะความหลงเธอบอกเขาได้เท่านี้นะ เธอจะบอกไอ้ธรรมที่มันผุดขึ้นมาในใจของเธอที่เป็นความรู้ยิ่งเนี่ยให้คนอื่นเขารู้ตามเนี่ยมันไม่มีทางเป็นไปได้เลย จำไว้นะทุกคนนะขออำนาจกุศลความดีที่เธอได้ตั้งใจทำมาเนี่ย จงทำให้เธอมีชัยชนะกับความไม่เข้าใจความจริง จงมีชัยชนะกับการที่หลงผิดเห็นผิด ด้วยสติของเธอยังไม่อาจจะเปิดกว้างให้อยู่ในอารมณ์ที่ว่างจากความชั่ว ขอบุญกุศลจึงทำให้เธอพรั่งพร้อมด้วยสติและสัมปชัญญะ มีกำลังปัญญาเป็นเครื่องรู้แจ้งแทงตลอดตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารได้ง่าย ขอความหยั่งรู้ของเธอจงทำให้เธอมีชีวิตอยู่อย่างความปกติสุข คือไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ทำสิ่งใดก็สำเร็จเป็นผลตามความปรารถนาของเธอได้ง่ายทุกเมื่อ ขอหนทางที่เธอกำลังตั้งใจจะปรารถนาไปถึงซึ่งนิพพาน จงเป็นความปรารถนาของเธอที่สำเร็จเป็นผลในชาติปัจจุบันนี้ทุกท่านทุกคน เทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้